จากกรณีพจน์อานนท์เผยภาพอดีตพระดังสมปองนครไทยสงฆ์ซึ่งกลับมานุ่งเหลืองห่มเหลืองพร้อมระบุข้อความว่าการกลับมาของพระนักเทศน์ในตำนานของแท้เตรียมรับแรงกระแทกสะดุ้งพร้อมกันทั่วประเทศแฮชแท็กหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์สร้างความสงสัยให้ชาวเน็ตแห่ตั้งคำถามว่าพระมหาสมปองกลับมาบวชอีกครั้งหรือไม่อย่างไรด้านอดีตพระมหารุ่นน้องอย่างแพรรี่ไพวันวรรณบุตรก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแชทขณะเข้าไปสอบถามพี่ปองถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่นว่าใครอยากให้พี่ปองกลับไปบวชจริงๆบ้างกดไลค์มาค่ะซึ่งในแชทแพรรี่ถามพี่ปองว่าท่านบวชจริงหรือเจ้าคะด้านพี่ปองตอบว่าเจริญพรโยมแพรรี่สบายดีหรือเรื่องหน้าเราต้องเจอกันนะน้องรักก่อนที่แพรรี่จะตอบกลับไปว่ากลับไปบวชเถอะค่ะหนูขอร้องด้านพี่ปองก็ตอบกลับมาแค่ว่าเจริญพรทั้งนี้แพรรี่ได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ต่ออีกว่าหนูสัญญาว่าจะทอดปลาไปถวายทุกวันงานนี้บรรดาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆจำนวนไม่น้อยอยากให้กลับมาบวชอีกครั้งเพราะชอบฟังเทศน์มากบางก็ระบุว่าอยากให้บวชค่ะบวชเถอะค่ะทั้งคู่เวลาท่านเทศน์ชอบฟังมากสอนแบบไม่เครียดอยากให้ท่านกลับมาบวชค่ะถึงกับต้องขอร้องเลยผมฟังธรรมะจากท่านคนเดียวเลยครับมันเข้าใจง่ายและฟังสนุกครับอีกเสียงค่ะอยากให้กลับมาบวช
แล้วหนูก็ถามว่ามีแฟนไหมเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนนะคะเขาอ่ะเลิกกับแม่ของเด็กแล้วเราเชื่อใจอ่ะพี่ๆเราก็ถามว่ามีแฟนหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่มี
กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงบนโลกออนไลน์หลังมีการแฉอ้างถึงนักร้องลูกทุ่งสาวค่ายดังเมืองขอนแก่นแย่งสามีคนอื่นทำให้เกิดการคาดเดาว่าเป็นใครจนไปถึงชื่อนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีอย่างออมแอมปิยธิดาโพไซเจ้าของเพลงฮิตเจ็ดสิบล้านวิวผู้สาวเก่าอย่าว่าวดังโดยงานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวซึ่งในบางช่วงบางตอนได้เผยว่าขอโทษค่ะขอโทษที่หนูไม่รู้เหมือนกับตัวเองโดนเด็กหลอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปก็คือว่าหนูฟังความข้างเดียวฟังแค่ฝ่ายชายไม่ได้ฟังฝ่ายหญิงว่าเป็นยังไงหนูก็คิดว่าเขาเลิกกันแล้วหนูผิดเองถ้าพี่จะด่าใครพี่ด่าหนูเลยหนูยอมรับผิดทุกอย่างเลยหนูไม่รู้นะว่าใครจะมองหนูยังไงแต่วันนี้หนูจะออกมาพูดในส่วนของหนูว่าหนูไม่รู้จริงๆเขาจบกันไปแล้วจริงๆหรือเปล่าหรือแค่มาพูดให้หนูสบายใจหรือมาหลอกต่อแต่ตอนนี้รู้แล้วกระจ่างแล้วโอเคหนูไม่อะไรเลยก็คือจบกันไป ตอนนี้หนูก็ทำงานปกตินะคะ ก็อยู่คนเดียว หนูโสด ตอนนี้ไม่มีอะไรกัน หนูพลาดเอง หนูยอมรับนะคะ ไม่ว่าสังคมจะประณามยังไง เพราะว่าหนูไม่รู้ ตอนนี้รู้แล้วก็จบทุกอย่าง ตอนนี้หลังบ้านก็จบแล้วเหมือนกันค่ะ ในส่วนของแอมก็มีแค่นี้แหละ ณ ตอนนี้แอมไม่ได้ไปยุ่งกับผู้ชายคนนั้นแล้ว ไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้ว ปล่อยไปตามยถากรรม หนูเองก็รู้สึกผิด ก็ทำงานของหนูต่อไป หนูก็เจ็บ หนูก็เสียใจที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูเองนี่แหละที่ผิด สาวปากใหญ่ที่สุดในโลกเทียบชัดหน้าเดิมมีอึ้ง เปิดภาพเทียบชัดๆหน้าเก่าของสาวฮอตแอนเดียอินวาโนวาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวบัลแกเรีย ที่มีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ด้วยริมฝีปากของเธอ ซึ่งเธออ้างว่าใหญ่ที่สุดในโลก และกำลังวางแผนสำหรับหน้าใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ และแน่นอนว่ายังคงไม่หยุดฉีดฟิลเลอร์ที่ริมฝีปาก อีกทั้งยังสร้างเรื่องฮือฮาอีกครั้ง โดยการเปิดเผยว่าต้องการประมูลจูบเพื่อหาเงินสำหรับการทำสวย ซึ่งสาวคนดังใช้เงินเกือบ สองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ เก้าแสน บาท ไปกับการเพิ่มขนาดริมฝีปากของตนเอง และตั้งเป้าที่จะสร้างสถิติริมฝีปากที่ใหญ่ที่สุดในโลก และต้องการเข้าสู่ปีใหม่ด้วยสถิติใหม่ๆ ซึ่งทุกๆปีเธอฉีดฟิลเลอร์และทำศัลยกรรมความงาม โดยถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ซึ่งเธอมีความสุขเสมอเมื่อใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป โดยเธอบอกว่าฉันไม่รู้ว่าริมฝีปากของฉันมีฟิลเลอร์มากแค่ไหน เพราะฉีดต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว ปริมาณค่อนข้างมาก ซึ่งทางครอบครัวและเพื่อนๆต่างกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเธอมาก พวกเขากลัวว่าขั้นตอนการเสริมความงามอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ทั้งนี้เจ้าตัวยังบอกอีกว่า เธอเองก็อยากมีแฟนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นกัน ขอเพียงคนคนนั้นยอมรับและไม่เลือกปฏิบัติต่อรูปร่างหน้าตาของเธอเท่านั้น เพราะรูปลักษณ์ที่แปลกแตกต่างขัดขวางไม่ให้เธอมีความรัก จึงหวังเสมอว่าจะได้พบกับคู่ที่เหมาะสมกับเธอ และคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์เมื่อคาวาอิฮารุกะวัย ยี่สิบ ปี เจ้าตัวได้ออกมาเผยภาพสมัยเรียน ทำชาวเน็ตทึ่ง จากสาวอวบน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม ปัจจุบันน้ำหนักเหลือเพียง สี่สิบเก้า กิโลกรัม ก่อนผันตัวมาเป็นนางแบบกราเวีย เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เธอได้ออกมาโพสต์ภาพสมัยที่ตัวเองยังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย เพื่อบอกเล่าเส้นทางในการพัฒนาตัวเอง จากสาวหุ่นตุ้ยนุ้ยกลายเป็นสาวร่างผอมบาง โดยคาวาอิฮารุกะเผยว่า เธอเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นจีน ในสมัยที่เรียนอยู่ชั้นม สี่ เธอมีรูปร่างค่อนข้างอ้วนท้วม โดยมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัว แปดสิบห้า กิโลกรัม จึงทำให้เธอไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และเริ่มเครียดจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ โดยใช้โอกาสในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด เพื่อลดน้ำหนักจนปัจจุบันเธอมีน้ำหนักเหลือเพียง สี่สิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น เท่ากับว่าเธอสามารถลดน้ำหนักลงไปได้ถึง สามสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ฮารุกะบอกว่าตอนแรกเธอรู้สึกอายที่จะโพสต์ภาพเหล่านี้ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเปิดเผยภาพในอดีตของเธอออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน พร้อมหวังว่าภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วของเธอจะเป็นกำลังใจและผลักดันให้คนอื่นๆหันมาพัฒนาตัวเอง ด้านชาวเน็ตหลังจากได้เห็นภาพของเธอแล้ว ต่างก็พากันชื่นชมในความทุ่มเทและความพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองของเธอ
วา
งูเหลือมได้เลื้อย
มา หุนตุเวตัสสะปะปาภสิทธิยา
ล้อม ปู่ฤาษีที่วัดพระธาตุแหลมลี่
ใดที่เจ้าด้วยอยู่สุสาม
ในวันนี้ ได้มาทำพิธีสวดเจริญพุทธมนต์
คือพระรัตนเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมะริงสุจะมะริสเร
ชาวบ้านฮือฮา งูเหลือมเลื้อยพันฤาษี เชื่อพญานาคให้พร เหตุเกิดที่ชาวบ้านมองว่าเป็นเรื่องฮือฮาที่วัดพระธาตุแหลมลี่จังหวัดแพร่ โดยระหว่างขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดเจริญพระพุทธมนต์ ปรากฏว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยมาพันรอบรูปปั้นฤาษีที่ประดิษฐานอยู่ภายใน ชาวบ้านเผยว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจมาก งูเหลือมตัวดังกล่าวยาวกว่าสองเมตร ชูคอส่ายไปมาอยู่นานนับชั่วโมง จากนั้นได้เลื้อยมานอนอยู่ข้างๆรูปปั้น ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่แห่เข้าร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ ห้าสิบสอง ปี พระปลัดวิเชียรวชิรญาโน เจ้าอาวาส โดยวัดดังกล่าวมีตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมาตั้งแต่ในอดีต ประกอบกับมีพื้นที่วัดติดกับแม่น้ำยม จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เปรียบเหมือนพญานาคมาให้พรกับผู้ร่วมพิธี เมื่อเรื่องราวเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตเข้ามากล่าวสาธุจำนวนมาก
กลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเมื่ออเล็กมาริน หนุ่มนักแสดงหนังผู้ใหญ่จากเม็กซิโก ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการพอดแคสต์ว่าเขามีภรรยาทั้งหมด เจ็ด คน โดยอเล็กเคยตกเป็นที่พูดถึงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากเปิดเผยว่ามีภรรยา สาม คน ซึ่งหลังจากนั้นเขาได้ขยายฮาเลมเพิ่ม จนกลายมาเป็นชายหนุ่มที่มีภรรยาทั้งหมด เจ็ด คน และแน่นอนว่าการมีภรรยาหลายคนนั้นย่อมตามมาด้วยปัญหาบางอย่าง ดังนั้นปัจจุบันเขาจึงยังไม่มีแผนที่จะมีภรรยาเพิ่ม เพราะเลขเจ็ดคือเลขนำโชคของเขา ซึ่งหนุ่มอเล็กมารินกล่าวว่า ผมดังมาจากการมีภรรยา สาม คน แต่ตอนนี้ผมมีภรรยา เจ็ด คนแล้ว และลิมิตก็คือ เจ็ด คน มันเห็นได้ชัดว่าการมีผู้หญิงเพิ่มจะยุ่งยากนิดหน่อย เพราะหนึ่งในนั้นมักจะโกรธหรืองอนบ่อยครั้ง ทั้งนี้แม้ว่าอเล็กจะมีภรรยาหลายคน แต่เขาก็มีคู่สมรสตามกฎหมายเพียงคนเดียว นั่นคือมีอา เธอเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่เช่นเดียวกับเขา และเธอกำลังจะอำลาวงการในไม่ช้า เนื่องจากเธอต้องการพักผ่อน ด้านบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์บ้างระบุว่า แบ่งมาทางนี้บ้างก็ได้นะครับ คนละวันพอดีเป๊ะ ไม่ต้องกลัวเสียเปรียบได้เปรียบเลย อยากเป็นคนมีโชคบ้าง Amazing มาก สนุกหรรษาครบทั้งเจ็ดวันเลย ความฝันของผู้ชายหลายๆคน ทำบุญมาด้วยอะไรครับ ถึงได้โชคดีขนาดนี้ สุดยอดมากเลยครับ เจ้าสาวสองคนซัดคาเวที พ่อไม่สนพุ่งตบทันที เป็นเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นในงานแต่งที่ประเทศจีน เมื่อแผนการของเจ้าบ่าวทำเอาแขกทั้งงานต่างตกตะลึง ในตอนแรกเจ้าบ่าวและเจ้าสาวยืนเคียงข้างกันอยู่บนเวที ต่อหน้าผู้คนมากมาย แต่จู่ๆเจ้าบ่าวก็จูงมือเจ้าสาวอีกคนมาปรากฏตัวบนเวทีด้วย ซึ่งสิ่งที่สร้างความฮือฮาจากแขกทุกคนในงาน คือผู้หญิงรายดังกล่าวก็สวมชุดเจ้าสาวสีขาว เหมือนกับเจ้าสาวที่ยืนอยู่บนเวทีก่อนหน้านี้ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ เจ้าสาวก็ตกตะลึงอย่างมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ยืนนิ่งเฉยอยู่ตรงนั้น ขณะเดียวกันพ่อเจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ตรงเข้าไปตบหน้าลูกชายอย่างแรงทันที แล้วถามด้วยความโกรธจัดว่าตั้งใจจะทำอะไร ทางด้านแขกในงานก็ประหลาดใจและสับสนมาก บางคนหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปและถ่ายรูป ทางด้านเจ้าบ่าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงท้าทายว่า วันนี้พ่อไม่มีสิทธิ์หยุดพวกเราอีกต่อไป หลังจากนั้นเจ้าบ่าวก็คว้ามือของเจ้าสาวอีกคนไว้แน่น ประกาศว่านี่คือคนที่เขารักและวันนี้เธอจะเป็นเจ้าสาว ด้านเจ้าสาวที่เพิ่งตั้งสติได้ เดินเข้าไปตบหน้าหญิงสาวอีกคน หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทะเลาะกันอย่างดุเดือด พร้อมกับร้องไห้ ทำให้บรรยากาศในงานแต่งวุ่นวายอย่างมาก ทั้งนี้ภายหลังมีการเปิดเผยว่า เดิมทีเจ้าบ่าวมีคนที่เขารักอยู่แล้ว ความรักของเขาลึกซึ้งมาก แต่ครอบครัวของเขาขัดขวางไว้ และเพื่อบังคับให้เจ้าบ่าวเลิกกับแฟนสาว จึงปิดทุกช่องทางการเงินของลูกชาย แล้วหาผู้หญิงอื่นมาแต่งงานกับเขา ทำให้เจ้าบ่าวทนทุกข์มาตลอด
โอ้มีเลเซอร์ด้วย
ชื่นมื่นกันไปอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างธัญญาอาสยาม และอาโลแฟนหนุ่มนักธุรกิจดีกรีเศรษฐีเมืองลาว ได้ฤกษ์ดีเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปี เปลี่ยนจากสถานะคำว่าคนรักสู่การเป็นชีวิตคู่ โดยสาวธัญญาได้ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการแชร์ภาพถ่ายช่วงเวลาพิเศษ ในตอนที่เจ้าตัวถูกฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์โดยการคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก และมีเพื่อนพ้องคนสนิทที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับโมเมนต์สำคัญนี้ด้วย พร้อมระบุแคปชั่นว่า I say yes ซึ่งหลังจากที่สาวธัญญาได้ออกมาเผยข่าวดี ก็มีบรรดาแฟนคลับ และคนในวงการบันเทิงนักร้องลูกทุ่ง ต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลาม อาทิเช่น ใจฟูมากยินดีกับทั้งสองคนนะ ยินดีด้วยนะคะคนสวย ยินดีด้วยขอให้ย่ากับโลมีความสุขมากๆ ดีใจด้วยนะคะ คู่นี้น่ารักมากเหมาะสมกันมาก ยินดีด้วยค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันมาก ยินดีด้วยจ้า ขอให้มีความสุขมากๆนะ สำหรับอาโลเวียงแก้ว เศรษฐีเวียงจันทน์นักธุรกิจขึ้นลูกใหม่ เจ้าของธุรกิจอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หนึ่งในหกของนครหลวงเวียงจันทน์เรียกได้ว่าระดับเศรษฐีเวียงจันทน์เลยก็ว่าได้ ขณะที่ด้วยความฮอตและความสามารถที่หลากหลายทำให้เราได้เห็นผลงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆในเมืองไทยบ้างแล้ว